โอ้ เสียงอะไรร้อง เอาย้ายมาขุดอีกที่หนึ่งแล้วครับ เจ้าส้มลาย งานนี้เดินเจาะร่องน้ำครับ เนี่ย ไอ้ไล่ลูกชายลงพ่อขับเองครับ เสียเพชรขึ้นขับเองเลย นี่ครับ เจาะตรงนี้ครับ เจาะร่องน้ำ ขับโดยเสียเพชรพูนทอง โอ้แคเรียฝั่งโน้นแตกนี่หว่า อ่านดังเงี้ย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 เลย ฝั่งนี้ไม่แตกแตกฝั่งโน้น เสียงแคเรีย โอ้ นี่แหละ เออ เฮ้ยต้องตั้งลำแบบปลอดภัยไว้ก่อนนะเอาล้อนำไอเอา sprocket อยู่ฝั่งนี้ครับ ไม่มั่นใจครับดินแถวนี้ เอาเรื่อยๆเลยนะ เป็นสมองไหม โอ้น่าจะมีปลาไหลเนาะ โอ้ยอะไรวะบัว ลากบัวได้เมื่อกี้อ่ะ เจอดินทรายแล้วนี่ โอ้ยเจอรากบัวเลย เดี๋ยวไปดูก่อน กินได้ไหมนี่ เร็ว โอ้ไม่ใช่ดีหว่า โอ้ โอ้ดินกะทิเลยอ่ะ แบะเลยว่ะ เฮ้ย นี่ ยังใหญ่เลยนี่ แม่นบ่ กินได้บ่ ฮะ
แม่รากบัววะ
แมน ฮะ
แม่น
เออ กินได้ไหมนี่
เอาไปต้ม
เอาไปทำของหวานดิ หลายดิ อู้ดินกะทิเลยว่ะ มีอีกไหมนี่ สมองล้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> พูดลากบัวนั่น โอ้ซีแพ็คซีแพ็คซีแพ็ค <laughs> โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ถอยถอยถอย ถอยอย่างเร็วเลย โอ้
โอ้รากบัวเยอะเลย
ตายแล้ว โอ้นะ ยังไงเลยไหม เอาไหม เดี๋ยว โอ้ยระวังเลยดินไหลแล้ว <laughs> โอ้ วู้น่ากลัวมากเลยดู
ไล่เลย
ป้าเลยไหมเนี่ย ดูนะ มือวะ
ที่มาดิ
อู้ เราลากบัวนะ โอ้ลากบัวหลายเลยนะ อู้ อันตรายนะดินแบบนี้นะ อือ อือ
ว่าทำตัวเขาวีนหรอ
เออ ว้าด ถอยไปอีก <laughs> โอ้เสียบนะ <laughs> ที่สมองเลยนะเนี่ยล้วนๆเลยอ่ะ ดินแบบนี้ขุดลึกไม่ได้นะพอขุดนี่ลึกปุ๊บอันนู้นหักมาเลยนะ มาทางรถเลยแหละ โอ้โห โอ้โห โอ้ โห คนขับแมคโครมีเสียวอ่ะแบบนี้ เฮ้ยเดือ ต้องยืนห่างๆอ่ะ
โอ้ไปแล้วเดี๋ยวบักไงเลย
ไปแล้วไปแล้ว โอ้หักแล้ว บ่ได้บ่ได้คุณบ่ได้ ดินแบบนี้ดึงแรงไม่ได้เนี่ยอู้ โอ้ยทุบ โอ้ ถอยไปถอยไปถอยไป อย่าเสี่ยงเด็ดขาด ไม่งั้น จบ <laughs> อู้ น่ากลัวแท้ ตรงนั้นไม่เห็นเป็นไรเลยลุง ตรงนั้นเป็นดินเหนียวเลย อู้ใหญ่ใหญ่ รากบัว
เป็นลม
อือ อือ ตายสิ อือ เออ ต้องสังเกตดูตรงนี้ดีๆครับ ต้องยืนห่างๆ อือ หักเลยพัวเลย น่ากลัวมากเลยดินแบบเนี้ย จมทั้งคันนะนี่ ดินแบบนี้จมทั้งคันเลยนะเนี่ย เนาะ มิดเลยได้นี่ อู้หนูคันใหญ่เนาะ โอ้ ยิ่งขุดมันก็ยิ่งไหลมาได้ดินแบบเนี้ยนี่มันไหลจากนี่เลยไป
มันจะพร้อมไปเลย พร้อมไปเลย
กลับบ้านแล้ว
เอ้า กลับบ้าน
อู้หูอู้หูอู้
ตรงรถไถ
อู้ อู้
รถไถห้าง
อู้
รถไถของหมู่ 10 นะ ของเขาอย่างหมู่ 10
อุ้ย บ่ได้แล้วนี่ นี่ โอ้ นี่ไปแล้วนี่ โอ้
ได้เหรอ
บ่ ตอนนั้นดินเหนียว อู้ ปัดโธ่ น่ากลัวแท้ เป็นตาย้านในดินแบบนี้ไหม
โอ้ ลงไปเลย
เอาไปทำของหวานบ่
บ่เคยเห็นแต่เกิดลอง แต่ว่ายังกินแซ่บ เพราะว่ามันต้องไหลไปเรื่อยๆ
ดี
ต้องไปซอยๆๆ แล้วก็ต้ม
โอ้ น่ากลัวแท้วะ ดินหยังจังซี่วะ โอ้โห พุ้น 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 ปึ๊บ โอ้ เอา อยู่บนนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะ โอเคครับ ระมัดระวังกันด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม